สวัสดีค่ะ มื้อนี้นุชจะมาบอกวิธีการป้องกันหอยทากในการกัดกินใบผักของเรานะคะ ซึ่งหอยทากนี่ถ้าเพิ่นได้กินแล้วเพิ่นจะกินลามไปหลายแรง เผลอๆนี่ภายในคืนเดียวนี่เบิดสวนเลยนะคะ ช่วงหน้าฝนนี่คือต้องระวังอย่างคักเลยค่ะ หอยทากหลายแรง วิธีป้องกันง่ายๆค่ะ เปลือกไข่ที่เรา อ่า เหลือจากการใช้ทำอาหารนะคะ เอามาตากแดดเพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ เราก็มาตำให้ละเอียดประมาณนี้ค่ะ ถ้าเฮ็ดบ่ละเอียดนี่คือ หอยทากก็ขึ้นได้คือเก่านะคะ ถ้าเอามือบี้ๆซื่อนี่ต้องตำให้ละเอียดประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะเอามาโรยใต้โคนแบบนี้นะคะ เพื่อบ่ให้หอยทากไต่ขึ้นไปได้นะคะ โรยๆให้ทั่วโคนแบบนี้เลยจ้า ไอ้ตัวเปลือกไข่นี่เวลาหอยทากจะไต่ขึ้นไปมันจะบาดตรงท้องหอยทากนะคะ เขาจะบ่ขึ้นไปเลยค่ะ เพราะว่าวิธีนี้นุชเคยใช้มาแล้วนะคะ คือได้ผล ลองเบิ่งเด้อจ้า ผักจะได้งามบ่แหว่งนะคะ ที่สำคัญน่ะในเปลือกไข่อะเขาจะมีแคลเซียมสูงนะคะ เป็นการบำรุงต้นไม้ไปในโตเลย ต้นไม้จะได้รับแคลเซียมด้วยจ้ะ จะเฮ็ดให้ต้นไม้บ่เหลืองนะคะ ผักเราก็จะสวยงามค่ะบ่เหลืองแน่นอนเลยลองไปเฮ็ดเบิ่งจ้ะ โรยเปลือกไข่เรียบร้อยก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ใบผักเคลนี่แหว่งไปหลายแรงจ้า ถ้าเบิ่งให้น้องฟื้นตัวกว่านี้ก่อนนะคะ เปลือกไข่นี่สามารถโรยได้เรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการเสริมแคลเซียมให้กับต้นไม้นะคะ มีประโยชน์หลายค่ะ ถ้าเกิดใบเริ่มเหลืองจั่งซี้เราสามารถตำบำรุงได้เลยค่ะ